เคยแพ้ไม่เป็น
อ๋อ
ไม่เจ็บไม่สนใจ จะแรงแรงยิ่งแรงไป
เดี๋ยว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 โอ้โหชูชกร้องไห้ซะแล้วเสียใจที่รูปร่างอัปลักษณ์เหรอ
ผมลืมเนื้อครับ ชีวิตผมมันเลว
เร็วยังไง
เกิดมาร้องเพลงเฮียอะไรก็ไม่เคยจบ เพื่อนมันอุตส่าห์จดเนื้อให้ท่องแต่ผมมันเฮีย
เออ ทำไมอะฮะ
ว่างไม่ได้ว่างเป็นเมาเนื้อ
เนื้อเพลงเนี่ยเหรอ
เนื้ออุดร สวัสดีครับท่านผู้ที่เจริญทั้งหลายท่านผู้ชมที่อยู่ที่นี่และอยู่ทางบ้าน
ฮะ
และกำลังหลอกล่อกันในโรงแรม ท่านครับ
ฮะ
พี่ ดูลักษณะพี่โต๊ะหน้าแล้ว เป็นคนที่มีการศึกษาสูง
ใช่
ลักษณะของท่านผู้นำ
ผู้นำประเทศ
นำผู้หญิงเข้าโรงแรม
เอาแล้วไงชูชก
พี่ครับ ผมชูชกรายการศึกษา
อืม
นี่ใกล้จะเลือกตั้งแล้ว
นั่น
บัตรกามโลกก็ไม่มี
ไม่บัตรประชาชน
ผู้ใช้กามโลก
อย่ามาใกล้กูนะ
ผมมีปัญหาหนักใจ ลักษณะพี่เหมือนสอสอ
โอ้โหสอสอ
ตอบปัญหาผมสักสองข้อได้ไหมครับพี่ผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินแล้วกัน
เลือกคนถูกซะด้วย
ลักษณะของพี่ดีเป็นคนฉลาด
ดี ฉลาด
แต่โง่กับผู้หญิง
<laughs> เขาโง่เพื่อยอมบางสิ่งบางอย่าง
ฉลาดกับเพื่อนไง
เออ
ข้อแรก ผมอยากจะทราบผู้หญิงสวยกับผู้หญิงเซ็กพี่ชอบแบบไหนครับ
เออ
ชอบแบบไหนครับเอาสองอย่าง อายุมากและอย่างเดียวพอเดี๋ยวเยี่ยวเหนียว ชอบสวยหรือเซ็กพี่ สวยหรือเซ็กครับตอบผมหน่อยพี่ พอมีของจริงไม่เห็นเกี่ยงกันอย่างนี้เลย
<laughs>
ที่ตอบปัญหาเกี่ยงกันพี่ตอบผมหน่อยสวยหรือเซ็กครับ
ชอบแบบไหนพี่
สวยหรือเซ็ก ชอบเซ็ก
โอ้โห
อ๋อลามกพอกับผม
นะเขาชอบเฉย
อีกข้อหนึ่งนะพี่นะ
ๆอีกข้อตอบหน่อยพี่
สวยแต่นอนแข็งทื่อเป็นท่อนไม้กับขี้เหร่ลิ้นไวชอบแบบไหนครับ
มันไปเอาปัญหาที่ไหนมาถามนักหนาวะเนี่ย
พี่ชอบแบบไหนครับ ชอบลิ้นไว ประเด็นเดียวกับผม
นั่น
พี่ชอบลิ้นไวจริงหรือเปล่า
ใช่
ไปเมรีอาบอบนวดเด็บเบอร์ตองเอ
เป็นไง
เมื่อสองวันผมไปเที่ยวแม่งดูดไข่ผมหายไปลูกไง
มีอยู่ลูกเดียวไปโทษเขา
เม เมื่อก่อนผมก็แบบพี่เนี่ยหลงไหลผู้หญิงที่สวยแต่นอนแข็งทื่อเป็นท่อนไม้มาเป็นเวลาแรมปี
งาน
ไปนอนกับเขาเขาไม่ทำอะไรสูบบุหรี่แล้วพ่นใส่หน้า
แล้วแกเสร็จไหมล่ะ
เสียตังค์แล้วเหลือไว้ทำหาอะไรอะ
จะมาบ่น
ยังไงกูก็ต้องแค่ในเสร็จนะ พี่ชอบผู้หญิงหน้าโหนกมา
เฮ้ยหน้าโหนกผู้ชายชอบทุกคน
ชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบ พอผู้ชายเจอผู้หญิงหน้าโหนกต้องอุปทานแล้วโอ้ยนี่หน้าโหนกอะไรไม่ต้องอะไรไม่ต้องขนาดไหนมึงเอ้
เย้
ย
ย
ผมเคยหลงผู้หญิงหน้าโหนกแบบพี่นั่นแหละแต่บางครั้งหน้าโหนกใช่ว่าใหญ่เสมอไป
ทำไม ทำไมเหรอ
เมื่อคืนผมเจอโหนกไปครึ่งหัวเปิดมายังหลบในเลย
พลิกล็อกเว้ย
บางคนหน้าผากแคบโงเห้งไม่มีเปิดมาหงายเก๋ง
ขนาดไหนเชียว
สองมือโปะสองตีนปะนกกระจอกเกาะได้ข้างละตัว
นอนคนเหรอ
ควาย คนบ้าเลย
จะพูดทำไมวะน่ะ
โอ้ยปวดหลังชิบหาย
ก็ก้มทำไมเล่า
เสียสนุกไปหมื่นกว่า
เสียใครอ่ะ
ต๋องกับจิมมี่ไว้
ไปเล่นใครเขาล่ะ
เล่นต๋องทีแรกกูจะเล่นจิมมี่ไว้แล้วล่ะ
ทำไมไม่เล่นจิมมี่ไว้เล่า
เฮียเลี้ยงเจ้าของดาราเด้
ทำไมอ่ะ
บอกหนูเชื่อเฮียเล่นต๋องชนะแน่ๆพ่อมันเพิ่งตายพ่อมันต้องช่วย
ช่วยได้เหรอ
กูก็หลงเล่นต๋องลืมคิดว่าผีไม่มีใบพาสปอร์ต ไปติดอยู่ดอนเมืองเนี่ยไปไม่ได้
บ้าใครก็จะไปได้เรา
ก็นั่นนะเด้ผมเลยโง่ พี่ครับ สงสารชูชกยาจกเข็นใจอย่างผมเถอะ
น่าสงสาร
เจ็ดวันแล้วไม่ได้กินข้าวเลยกินแต่สุกี้แคนตัน
โอ้โหใครจะไปสงสารแกอย่างนี้
ใครเอาผ้านุ่งกูไปไว้ในรางระนาดวะเนี่ย
ทำไม
โคตรคันเลยฮะ
นี่เขายืมปอเต็กตึงมานะเนี่ย
พี่มะม่วงเปรี้ยวไหม
นาน โอ้โหชูชกหรือขอทานไว้เนี่ย
ขอบคุณมาก
ไม่กินเลยแล้ว
ขออีกชิ้นเนี่ยอันนี้กินกลางทาง
มีตุนด้วยเหรอ
เอาไปกินกลางทาง
โอ้โหครบทุน
ให้แล้วก็ให้ตลอดจะให้ครึ่งครึ่งกลางๆเนี่ย
นาน ต้อง
ก็เหมือนกับนอนผู้หญิงแล้วเสร็จคนเดียวอ่ะ
อื
ขอบคุณนะ
ม
ขอบขอบคุณ
เออเฮีย
โอ้
เฮียนี่ดีนะเมาแล้วใช้
ฮะ ผมจะ ฮะ
เฮียนี่ดีจริงๆเมาแล้วใช้ง่ายวะ
ทำไมอ่ะ คนเข้าใจบุญ
โอ้โห กินให้มันดีๆหน่อยมันต้องกินอย่างนั้น
กินแบบคุณหญิงคุณนาย
ทำไมเขาต้องกินอย่างนั้นน่ะ
กลัวลิปสติกเปื้อน
อ๋อเหรอ กินดีๆแกกินทุเรศเขาไม่ทุเรศอย่างนี้หรอก
ดูเลย
เดี๋ยว เคี้ยวชั่วเหลือเกินเขาเคี้ยวกับมิตรกับเมียนอย่างนี้
โอ้ย
เป็นไง
มะม่วงวิลล่ายอมรับเว้ย
หวานอร่อย
โคตรเปรี้ยวเลย
เขาหวานกรอบ
แล้วลูกเดียวร้อยยี่สิบแพงแพงแต่สมควรรู้แพงโง่มากินกันเอง
อืม นี่อัดวิดีโอเนี่ยหนูไม่ถึงราคาถูก
เออ เด็กคนนี้หน้าเหมือนญี่ปุ่นวะ
เออ
หนูให้อาดูฮานามิหน่อยเด็ก
ไม่มีเราก็มีแต่โปเต้
โปเต้นั่นของพ่อเขา เนี่ย ไม่ยุให้พ่อสะเดาะเคราะห์อาสักสองร้อยเหรอ
โอ้โห ยุเยอะเหลือเกิน
ฮะไม่มีตังค์เคี่ยวแต่เด็กเลยนะ
อนาคตรวย
บอกไม่มีตังค์ นะ
ใครนะ
นะ
ไม่ใช่น้องแม่แกนะมาเรียกนะ
สมมุติเอา
อ๋อสมมุติพอได้
แต่ตลกเป็นต่อเงี้ย
ทำไมนะ
เล่นไม่ขำหล่อกันเป็นต่อแล้ว คนหล่อทำอะไรก็ดี
ช่วยไม่ได้ เฮ้ยไปคัน
นั่งไข่ออกยังดูมีอารมณ์เลย
เย้ยใครก็จะไปเห็นน่ารักอย่างนั้น
ผมจะไปเดินทางไปหาพระเวสสันดร
ไปทำไมอ่ะ
ไปขอสองกุมาร
ไปขอเขามาทำไมอ่ะ
กันหากับชาลีอ่ะ
ไปเอามาทำไมอ่ะ
หา
นี่มึงติดแลกหรือเปล่าวะเนี่ย
เปล่ากูแก่แล้วจะให้กูพูดฮึดฮัดเหรอชูชกจะต้องพูด
โทยสัตว์รู้จักไอ้นี่มาอะไรเงี้ยเหรอ
นี่นี่ นี่ ไม่จริงก็เล่นนี่มันไม่อย่างเงี้ยมัน
ก็คนแก่อะ
แล้วมันตามจะตายอยู่แล้ว
ตายก็ต้องพูดอย่างเงี้ยแหละ
ตายมันแข็งแรงหน่อย
พอมีสองร้อยมา
มันนี่มีเงินสองร้อยนี่ตาสดใสเหลือเกินนะ
ชูชกติดผง
จะเดินทางไปป่าหิมพานต์
ครับโอ
เดินตรงไปเลย
มาแล้ว
โอ้โหมาแล้ว
เอามาที
เออ
โอ้ย
โอ้
น้องน้องเอ้ย
ทำไมอ่ะ
ขอโทษ เอ้ย
น้องน้องนี่ก็เลย
มานี่ น้ำตบตูดมีไหมวะ
นี่นี่เอาเพียวๆแหละดีแล้ว
ได้ร้อยหนึ่งแล้วเฮงเฮง
นี่ หัวนะเว้ยไม่ใช่ประตูซ่อง
เงินร้อยนี้ขอให้กลับคืนไปหาท่านหนึ่งล้าน
เฮ้ยงั้นเอาร้อยคืนเอาหนึ่งล้านดีกว่า
ล้านหนึ่งลมๆแรงๆอันนี้ได้แน่ๆคืนเฮียเลย
ทำไมกูโง่อย่างนี้วะเนี่ย
หล่อนะแต่โง่ ทำไมโต๊ะอื่นไม่ทำตัวอย่างนะครับ
พอแล้ว
ถ้าโต๊ะละร้อยนี่เนี่ยผมดาว บี เอ็ม เลยเนี่ย
เก็บเอาดิ
ตลกจนขี่สิบหกวาวไม่ไหว
น่าสงสาร
ครับเอาตังค์นั้นเหล้าไม่กินนะผมกินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เป็นหนอง
พูดตรง
เป็นหนองที่ขา
อ๋อเป็นหนองที่ขา
รู้จักไหม
ป่าหิมพานต์เดินตรงประมาณเจ็ดร้อยลี้ก็ถึงแล้ว
เออฮะ
เจ็ดร้อยลี้
กว่ากูลีเดียวกูก็ตายแล้ว
รีบเดินไปเลย
เกิดมาจนนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรหรอก
ที่เราจนนั้นเราแกล้งโทษไม่จริงหรอก
โธ่ไม่จริงหรอก
ก็เป็นหนี้นิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรหรอกเฮ้ยแล้วไม่มาล็อกต่ออ่ะ เดี๋ยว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 โอ้โหชูชกเดินอย่างนี้เพราะความแก่เหรอ
กูเมา